สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำซั่วหมึกกรอบแล้วก็หมูกรอบเด้อค่ะ
โอ้โห
อืม
มื้อนี้มีแต่แนวกรอบกรอบ
แม่นค่ะ กรอบสุดกับน้องนุ่น
เห็น แอบเห็นว่ามีบางอย่างนำ
หน่อไม้
แม่น
ฝีมืออ้ายแม็ก
อืม
บ่เชื่อว่าต้องทำเป็น
ช่วงนี้มักกินหมึกกรอบมาก แต่อ้ายแม่บ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะอันนี้ อืม
แต่หน่อไม้อ้ายแม็กน่าสิเป็นคนปอก
บ่เป็นหยังล้างแล้ว
อืม หน่อไม้นี่เพิ่มความเผ็ดคูณสองค่ะว่า ปรับความหมุนก็มาอยู่นี่ <laughs> สงสัยมื้อนี้มีคนพาซิ่ง
ฮะ อื้อหือ เสียงปลาหมึกกรอบมาก
อันนี้หมูกรอบ ถ้าปลาหมึกลวกงามกว่านี้อาจสิกรอบกว่านี้ จักไผลวก แต่ถ้าลวกงามมันก็สิหดนะคะพี่น้อง เป็นจั่งใด
ฟิน
ยั่วยุงกันหน้าผากให้มันโป่ง
บ่ค่ะ อันนี้เป็นสิวไปเตะตะกร้อมาแล้วแบบ แบบว่าฝนตกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วเราเตะตะกร้อแล้วตะกร้อมันไปถูกน้ำฝนอะ แล้วเราก็เอามาโม่ง
สะอาด นุ่นก็ลงเลย
ขอเจอ
แต่
อยู่คนละโรงเรียนเด้อค่ะพี่น้อง
ได้ไปโรงเรียนอื่น ได้ไปบ้านอื่นนะคะ เอื้อไว้สิได้เตะอยู่ไสคะ
ศาลากลาง เอ้ย สนามกีฬากลาง น้องวุ้นเตะอยู่ไส
เว้าซื่อซื่อเท่านั้นลง นุ่นไปลงวอลเลย์
อืม
วอลเลย์นี่มัน
ตีถูกอยู่บ่
ถือ แต่หุ่นยังบ่ชนะ เขาน่าสิเบิดแล้วมั้ง บ่ลงดอกซั้นนะ
อืม ไผคือหั่นตอนแนวนี้วะ
อีหลี นุ่นก็บ่รู้ว่าไผหั้น
อืม แซ่บบ่ อิหยังแซ่บสุด
หือ ในนี่เหรอ น้องวุ้น
อืม
อือ
อืม
รู้สึกกินมึกเนี่ยเรารู้สึกคันปากว่ะ อันนี้เลยเนี่ย
ให้เอื้อยเกาให้บ่
บัวค่ะแถมมันโป
เคยกินกุ้งแล้วมันคันปาก ถ้าเกานี่มันสิปูอะค่ะพี่น้อง มันเกิดจากหยัง
ถ้าบ่เกามันก็คันคัน
ถ้าบ่เกาก็ปูแล้วก็คันนำ แต่สิปูน้อยกว่าบ่เกา แต่สิปูน้อยกว่าเกา
เกิดจาก แพ้ อาหารทะเล ระหว่างหมึกกรอบกับกุ้งเอาไว้เลือกหยัง
กุ้ง
แซลมอนกับกุ้ง
กุ้ง
หมึกกล้วยกับกุ้ง
กุ้ง
กุ้งกับปูอลาสก้า
กุ้ง
กุ้งกับกุ้งล็อบสเตอร์
กุ้ง
กุ้งกับอึ่งไข่
ฮะ
กุ้งกับอึ่งไข่
อึ่งไข่
แล้วมันกินอึ่งไข่เหรอ
อึ่งไข่สองทางเรามีขายเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องคนใดสนใจสามารถทักแชต add ไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อค่ะ อึ่งไข่ใหญ่ๆอะพี่น้องแบบ พี่น้องลองคิดภาพตามนะอึ่งตัวใหญ่ๆแล้วมีไข่อะพี่น้อง ตัดกินไข่แล้วก็ยำยำยำอื่นจักหน่อยแล้วซดน้ำอื้อ
นู่นหูนะ
แบบฟินอะ
เป็นยังไงบ้างมากินกุ้ง
เป็นหยัง
ในสมองมีแต่มันเนาะ มันก็นั่นก็คือ มันนึกว่าเห็นอยู่ดอก ถ้าว่ามันเนี่ยมันก็บอกหูนะคะ แต่ว่ามันเนียมเพราะว่ามันคิดหอดเขา
พักก่อน กำลังยืน ขี้แข้วกับพ่อดำกำลังโม้เลย เอารูปให้พ่อดำเบิ่ง เอารูปพ่อดำให้พ่อดำเบิ่ง
อืม ให้เบิ่งทำไม อย่า
นี่ค่ะพี่น้อง เอารูปนี้ให้พ่อดำเบิ่ง แล้วก็ร้องเพลงให้เลา
เจ้าพนำก็คือกระเทยนะคะ
อืม ไพ่บุหรี่ด้วยค่ะพี่น้อง คือกันบ่หนาคือกันบ่ต้องเทียบกับน้องวุฒิ
คือนะ
อืมแฝดสองแฝดสาม
ตรงเลยอ่ะ ตรงกันเลยค่ะ
เอา ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลหน่อยเด้อค่ะ พี่น้องคนใดยังบ่กดไลค์ให้ก็ฝากกดให้หน่อยเด้อค่ะเฮาสิได้กินคลิป ต่อๆไปให้พี่น้องเห็นการเติบโตของเฮาด้วยค่ะ
มีหยังสิบอก
ครูภาษาไทยบอกให้ออกเสียงให้ถูก การเติบโตของ พวกเรานะคะ
ตอนนี้ YouTube เราก็ปาไปหนึ่งแสนผู้ติดตามแล้วนะคะพี่น้อง หลังจากทำมานานแสนนาน ประมาณสี่ห้าปี กว่าจะถึงแสนถือว่าใช้เวลา
เออ โทษค่ะ
แต่ว่า เฟซเรานี่ไปรวดเร็วอยู่นะคะ เพราะว่าคนเล่นเยอะนะคะ ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ